สวัสดี FC ทุกท่านอีกครั้งนะคะ ตอนนี้รถมาฮอดบ้านแล้วจ้า พี่น้องจ้า รถล้างเห็ดแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรถพาให้เบิ่งนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยจ้า
นึ่งแล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้ค่ะพี่น้อง นี่ เนี่ยนะคะ ลาวก็สิยังเขียวแนวนี้อยู่จ้ะพี่น้อง ก็ใส่แกงเห็ดแซ่บหลายค่ะพี่น้อง บ่คักนะคะ หันให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะจ๊ะ นี่วัตถุดิบของรถมื้อนี้นะคะ Mai Pilze นะคะพี่น้อง ภาษาเยอรมันนะคะ หน้าตา ตรงหมวกเนี่ยนะคะ จะหนาๆ นะคะ พี่น้องจ๋า ตรงด้านในลาวจะมีขอบ เห็นบ่คะ นี่ขอบจะเป็นหนาๆ นะคะ เป็นขาวๆ ขุ่นๆ จ้ะ รถสิเว้าให้ฟังเนาะ รถสิตัดเห็ดไปแล้วก็สิเว้าให้พี่น้องฟังไปนำนะคะ ในขณะที่รถเก็บเห็ดนี่อยู่จ้ะพี่น้อง แมงจ้ะ แมงไม้อีหยังบุจ้ะ บินมานะคะ บินมาแล้วก็มาสักจึกใส่นี่เนี่ยค่ะ ใส่มือรถ รถสิให้เบิ่ง จะเป็นฮอยนะคะ เป็นฮอยแข้วเพิ่นอยู่จ้ะ สักเข้าไปฮอยน้อยๆ ดอกจ้ะ ทีแรกมันบวมขึ้นมาเลยเด้ค่ะพี่น้อง บวมขึ้นมาเลย นี่ๆๆ นี่ค่ะ นี่ ตอนนี้ยังแดงๆ อยู่นะคะ ผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้วเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย ปวดขึ้นเลยค่ะพี่น้อง ปวดแบบปวดมุบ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  คือบ้านเฮาก็สิว่า คือขี้เข็บตอดเนี่ยจ้ะพี่น้องคะ คือขี้เข็บตอดนะคะ บาดนี้พี่น้องฮู้บ่ รถเอาหยังทา มันบวมขึ้นเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แท้แล้ว <laughs> พระเอกค่ะ พระเอก พระเอกในท้องเรื่องนะจ๊ะ หญ้าเอ็นยืดเด้อจ้ะพี่น้อง หญ้าเอ็นยืดลาวมีสรรพคุณหลายอย่างนะคะ ในขณะที่รถปวดอยู่นั่นนะคะ ตาก็แนมไปเห็น เห็น เพราะว่ามันอยู่ในป่านะจ๊ะ ก็จะมีผักสมุนไพรเยอะแยะมากมายนะจ๊ะ รถก็คิดพ้อนะจ๊ะ เพราะว่ามันปวดนะคะ รถก็เอานี่แหละค่ะ หญ้าเอ็นยืดนี่ เบิ่ง รถสิดึงให้เบิ่งเด้อ คือว่าเอ็นยืด เบิ่งเด้อนะ เห็นบ่ นั่น น่ะ เห็นบ่คะ นั่นๆๆ เห็นบ่นี่ ลาวสิเป็นคือเอ็นนะคะ คือเอ็น ลาวยืดบ่ออกนะจ๊ะ น่ะ เห็นบ่ นี่แหละจ้ะ เพิ่นก็เลยเอิ้นหญ้าเอ็นยืด บาดนี้หญ้าเอ็นยืดลาวมีสรรพคุณทางยานำนะคะ พี่น้อง เป็นสมุนไพรนะคะ รถก็เอามาขยี้ ขยี้ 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 ขยี้ค่ะพี่น้อง ขยี้แล้วก็ถูค่ะ ถู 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 เพราะว่ามันปวดพี่น้อง แดงขึ้นทันที แล้วก็บวมขึ้นทันทีเลยจ้ะ จักแมงอีหยังก็บ่ฮู้ค่ะพี่น้อง ก็ว่าในขณะที่รถยังเจ็บอยู่นะจ๊ะ นี่ เก็บเห็ดน่ะ น่ะ มึงแน่จ้าพี่น้อง ถูจั่งซี้ล่ะพี่น้อง น่าอัศจรรย์ใจ ผ่านไป มีแต่ฮอยน้อยๆ แดงๆ แล้วก็สิบวมหา ตรงบวมหายไปเลยนะพี่น้อง เห็นบ่ ปวดนี่ ความปวดเนี่ยค่ะ แม่นบ่ทานะ รู้ว่าสิยังปวดอยู่นะจ๊ะ นี่สิยังมีฮอยไล่ สิแม่นไล่ฮอยแข้วเพิ่นหรือจั่งใดก็บ่ฮู้นะจ๊ะ นี่ น้อยๆ นะจ๊ะ โลดเอานี่ล่ะค่ะ ถู โลดบวมแล้วก็ปวดหายไปเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้รู้สึกแค่ สิว่าเจ็บก็บ่แม่นเจ็บค่ะ สิมีคือจั่งฮอยเฮาเกานิดนึงจ้ะ ประมาณแค่นั้นเองพี่น้อง ดีหลายเด้อจ้ะ นี่ ลาวดีหลายนะคะ ผู้ใดเข้าป่า ผู้ใดเข้าป่า ไปเจออีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าตำแยตอด ถ้าใบตำแยนะคะ ตอดมือหรือหยังนะจ๊ะ ก็ให้พี่น้องเอาใบนี่แหละค่ะ ถูๆๆๆๆนะคะ ลาวก็สิเซาฮ้อน ลาวก็สิเซาเจ็บ ลาวก็สิเซาคันนะคะ นี่ดีหลายจ้ะพี่น้อง ด้วยความดีของลาวนะคะ ลาวเป็นสมุนไพร โลดก็เลยโอเค โลดว่าซั่น โลดก็สิเอาเมือนำนะคะ แต่ว่ามื้อนี้หลังจากมือหายแล้วนะคะ บ่ได้เอามาถูมือเด้ค่ะ บาดนี้ โลดสิเอามาแกงใส่เห็ดนี่ล่ะจ้า <laughs> นี่ล่ะจ้า สิมาแกงใส่เห็ดนี่ล่ะ โลดก็เลยถ่ายคลิปให้เบิ่ง เออ เก็บเห็ดแล้วเด้อ โลดสิพาไปเอาหญ้าเอ็นยืดเด้อ นั่นล่ะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ย โอ้ย ดีหลายนะจ๊ะนี่ เป็นอีหยังที่ดีหลาย <laughs> ดีใจหลายนะคะ ถึงพ้อเห็ดก็ดีใจนะคะพี่น้อง แล้วก็แถมมาพ้ออันนี้อีก โลดก็แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำนะคะ โลดสิตัดทางขวางเลยจ้ะ มันจั่งหย่ำแซ่บเนาะ ปึดๆ นะคะ อ้อ หอมค่ะพี่น้อง เห็นบ่ พี่น้องเห็นนำเลยบ่ ข้างในจะเป็นตันๆ แบบนี้เด้อจ้ะ <laughs> ในที่สุดเราก็ได้กินแกงเห็ดนะวันนี้ ได้กินแบบฟลุกๆ นะจ๊ะพี่น้อง ได้กินแบบบ่รู้ล่วงหน้า <laughs> นี่ พี่น้องเห็นนำเลยบ่ โลดสิบ่ตัดตอนน้อยนะคะ ถ้าดอกน้อยๆ ตุ่มๆ ยังน้อยๆ จั่งซี้ โลดสิบ่ตัดเลยนะจ๊ะพี่น้อง โลดอยากกินแบบเต็มคำ ยำๆๆๆ จั่งซี้นะคะ เอาเต็มๆ คำเลยนะคะ นี่ล่ะพี่น้อง แล้วอ่อนนะคะ แล้วดอกไง เพิ่นแข็งปึกเลยนะจ๊ะ โลดก็สิเอาแบบให้เต็มอิ่มนะคะ ใส่ผักอีตู่นะคะ ดอกน้อยๆ โลดก็สิบ่ผ่าเลยเด้ โลดก็สิใส่ไปเลยนะคะ โลดก็สิใส่โหด <laughs> โลดสิเฮ็ดเป็นสองคลิปนะคะพี่น้อง คลิปเก็บมันก็ยาวแล้วนะคะพี่น้อง ถ้าโลดเฮ็ดมาฮอดบ้านแล้วก็มาตัดออกนะคะพี่น้อง มันสิยาวแฮงนะคะ โลดย้านพี่น้องเบื่อ โลดก็เลยเฮ็ดเป็นสองคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง อันคลิปเห็ดตัวนี้นะคะ โลดเฮ็ดเป็นสองคลิปเด้อ อุ๊ย ว้าย ใหญ่โพดค่ะพี่น้อง ตัดออกนำนะคะ แข็งปึกเลยนะคะพี่น้อง ช่วงนี้ละจ้ะเห็ดนี่ออกนะคะ บางหม่องก็จะออกตั้งแต่กลางเดือนแล้วก็มีนะคะพี่น้อง ช่วงประมาณเดือนนี่แหละค่ะ เดือนพฤษภานี่นะจ๊ะ คันเห็ดนี่ออก ลาวก็สิออก ออกเป็นปืดออกเลยเด้อจ้ะพี่น้อง โรสเคยไปพ้อแบบว่า เป็นแผ่นแบบว่า <laughs> เป็นร้อยๆ โลก็มีจ้ะพี่น้อง บางปีนะคะ โรสกินบ่เบิดแล้วจ้ะ โรสก็เก็บมาแค่พอกินจั่งซี้นะคะ ผู้ใดเก็บเห็ดก็ศึกษาเรียนรู้ดีๆ ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเห็ดลาวก็สิมีคู่เหมือนนะคะ ต้องแน่นอนและมั่นใจจึงกินเด้อจ้ะเด้อ ของโรสนี่ช่วงมาอยู่ใหม่ๆ นะคะ โรสบ่ทันกล้ากินเด้อจ้ะ โรสก็ศึกษาไปเรื่อยๆ นะคะ เบิ่งใน Google แหน่ เบิ่งนำพี่ๆ หลายๆ ช่องนำแหน่นะจ๊ะ แล้วก็ผู้ใดหัดกินเห็ดใหม่นะคะพี่น้อง หัดกินเห็ดใหม่ๆ อย่าเพิ่งกินหลายเด้อค่ะพี่น้อง กินทีละน้อยนะคะ เพราะว่าร่างกายคนเฮามันบ่ท่อกันนะคะพี่น้องจ๋า กินทีละน้อยนะคะ ถ้าเฮากินแล้วเฮาบ่เป็นหยัง เฮาบ่มีอาการแพ้หยังทั้งสิ้นก็กินได้เลยจ้ะ เห็ดนี่คนเยอรมันเพิ่นก็กินหลายอยู่เด้จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ไปเก็บคือกันนะคะ คนเยอรมันนะคะ เพิ่นก็สิเอามาผัดเนย เอามาหยังซี้นะคะ วิธีสังเกตนะคะว่าสิแม่นเห็ดไหมนี่บ่ ดมเบิ่งค่ะ ดมเบิ่งนะคะ ดมเบิ่ง เอาง่ายๆ เลยจ้ะ สิคือกันกับบักแตงนะคะพี่น้องคะ สิคือบักแตงจ้ะ บักแตง บักแตงกวาบ้านเฮาค่ะ คล้ายๆ แล้วก็บักแตงผสมกันกับเห็ดบดบ้านเฮาน่ะจ้ะ กลิ่นมันสิเป็นแนวนั้นนะคะ นั่นละ เพิ่นแท้ละค่ะ มีเห็ดเดียวนี่ล่ะค่ะ รสชาติ กลิ่นจะแบบนี้นะคะ รับรองว่าบ่ผิดนะคะ แล้วก็จะบ่มียางเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าคู่เหมือนอีกแบบหนึ่งลาวสิมียาง ตัวนี้ลาวสิบ่มียางเด้อ ลาวสิเป็นเห็ดแบบนี้ หอมค่ะ มื้อนี้ได้กินแกงเห็ด มื้อนี้พาพี่น้องกินแกงเห็ด <laughs> ถืกใจนางหลายนะคะ พู้น เห็นบ่ <laughs> โอ้ย ได้มีโมเมนต์นั่นตัดขาเห็ดนะ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นผักติ๋วโลดนะคะ สิบอกว่าผักติ๋วนี่ ใส่แกงเห็ดแซ่บอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ต้มไก่นี่ก็แซ่บ แซ่บเวอร์วังอลังการนะคะ <laughs> แซ่บเวอร์วังอลังการนะคะ อันนี้โรสก็สินี่แหละค่ะ มาโขลกใบนี้นะคะ ไปละค่ะพี่น้องจ้า โรสก็สิไปแกงเห็ดก่อนเด้อจ้าเด้อ โรสก็ต้องขอขอบคุณ FC สู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ที่เป็นกำลังใจให้โรสเนาะ คลิปนี้ก็สิยาวแหน่จักหน่อยนะจ้า เกี่ยวกับเห็ดที่โรสพาไปเก็บนะคะ แล้วก็กลับมาทำความสะอาดว่าโรสสิเฮ็ดเมนูอิหยังอิหยังน่ะนะคะ โรสก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ คลิปนี้ ได้เก็บเห็ดนำเขาล่ะค่ะพี่น้องจ้า อุ้ย เขามีโมเมนต์ได้แกงเห็ดนะคะ บาดนี้โรสก็สิไปแกงเห็ดก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมนะคะ พบพ้อกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าโรสบ่ฮู้ว่าโรสจะได้ลงคลิปหยังนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าโรสจะได้เฮ็ดงานแล้วนะคะ อาจสิน้อยลง ในการเข้าป่าก็อาจสิน้อยลง แต่อาจสิได้เป็นคลิปที่อยู่ในร้านนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวรอเบิ่งนะคะ เพราะว่าโรสเองโรสก็ตอบบ่ได้นะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปซะก่อนนะจ๊ะพี่น้อง พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สิอักกินแกงเห็ดผู้เดียว <laughs> สิอักกินแกงเห็ดผู้เดียวนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โรสนำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแกงเห็ดกินคนเดียว สิกินเพื่อพี่น้องเด้อจ้าเด้อ นึ่งข้าวเหนียวไว้โลดนะคะ ไป บ๊ายบายค่ะ ไปแกงเห็ดแล้วเด้อ ไปจริงๆแล้วนะ